กระต่ายขาวมีหูยาวเรียว หางสั้นนิดเดียวตาแดงแวววาว กระโดดเล่นชมแสงจันทร์สกาว อยู่ตามราวป่าช่างน่ารักเอ่ย สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็มาพบกับครูบุ๋มนะคะสำหรับครูบุ๋มเนาะก็จะรับช่วงต่อประเภทของสัตว์นะคะครูบุ๋มก็จะมาแนะนำให้เด็กๆรู้จักกับสัตว์ป่านะคะถ้าขึ้นชื่อว่าสัตว์ป่าที่อาศัยของมันก็ต้องอยู่ในป่าถูกต้องไหมคะแต่เดี๋ยวอาจจะมีเด็กๆอาจจะไปพบเห็นในสวนสัตว์นะคะดูตัวอย่างสัตว์ชนิดแรกที่ครูบุ๋มเอามาให้เด็กๆดูนะคะ แท่น อะไรเอ่ย ลิงนะคะ ลิงก็จัดว่าเป็นสัตว์ป่านะคะ แต่ว่าบางครอบครัวเขาก็อาจจะนำลิงมาเป็นสัตว์เลี้ยงได้นะคะ แต่ สัญชาตญาณของสัตว์ป่ายังไงก็คือสัตว์ป่าสามารถทำร้ายเราได้นะคะ ที่อยู่อาศัยของลิงเด็กๆก็จะเห็นที่ไหนนะ สวนสัตว์ค่ะสวนสัตว์นะคะ แล้วก็ในป่าเนาะ ส่วนอาหารของลิงก็คือ กล้วยนะคะลิงชอบกินกล้วยนะคะ สัตว์ป่าประเภทที่2นะคะ ที่คุณครูเอามาให้เด็กๆดูนะคะ ก็คือ อะไรเอ่ยเห็นไหมคะ อ๋อกระต่ายนั่นเอง กระต่ายก็เพลงที่ครูบุ๋มร้องไปตั้งแต่ทีแรกเนาะตอนเข้าคลิปมา กระต่ายขาวนี่มีหูยาวเรียว หางสั้นนิดเดียวนะคะอันนี้กระต่ายก็เหมือนกับลิงนะคะ แต่จริงๆกระต่ายนะเขาจัดว่าเป็นสัตว์ป่าเนาะมีกระต่ายป่าอะไรพวกนี้ที่อาศัยของมันก็คือก็อยู่ในป่านะคะ อาหารที่มันชอบกินคุณครูว่าเด็กๆต้องตอบได้ว่ากระต่ายชอบกินอะไรเนาะ ชอบกินแครอทนะคะ แล้วก็ผักบุ้ง เด็กๆสามารถพบเห็นกระต่ายได้ที่ไหนนะ เหมือนกันเลยเหมือนกับลิง ในสวนสัตว์ก็มีนะคะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแบบเหมือนมีสัตว์แบบไม่ดุร้ายมากให้เราดูนะคะการนี้นะคะ อย่างที่สองก็คือกระต่ายอ้าวกระต่ายไปเที่ยวแล้วกระต่ายต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก ทีนี้ก็มาในสัตว์ป่าประเภทที่3ที่คุณครูเอามานะคะ อันนี้คือเริ่มดุร้ายแล้วนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆเห็นเนี่ยเข้าใกล้ไม่ได้นะคะ อันดับแรก เอ้ยไม่ใช่อันดับแรกสิ อย่างที่3ตัวนี้ อะไรคะ งู เด็กๆว่างูดุร้ายไหมคะ เราเข้าใกล้ไม่ได้นะคะ มันจะฉกเรา งูบางชนิด ถ้ากัดเราแล้วสามารถตายได้ใน5นาทีเลยนะคะ อาหารของงูก็คือ เนื้อสัตว์นะคะ เด็กๆจะเคยเห็นว่างูเนี่ยกินแมวกินไก่นะคะ คือมันก็ชอบ กินเนื้อสัตว์นะคะ ที่อยู่ของงูก็คือตามป่าดิบชื้นที่รกนะคะ แล้วก็อยู่ในป่าเป็นส่วนมากนะคะ สัตว์ป่านะคะก็คือเจ้างูตัวนี้ สัตว์ป่าตัวที่สองของครูบุ๋มนะคะแทน ตัวอะไรคะ อ้าวเสือนะคะเสือจัดเป็นสัตว์ป่าเพราะแหล่งที่อยู่อาศัยของมันก็คืออยู่ในป่านะคะเสือเป็นสัตว์ที่ดุร้ายนะคะเด็กๆอาหารของมันก็คือเนื้อสดๆนะคะเนื้อกวางเนื้อเก้งเนื้ออะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถไล่ล่ามาเป็นอาหารได้นะคะเสือเป็นสัตว์ที่จัดว่าวิ่งเร็วนะคะถ้าเด็กๆไปสวนสัตว์แล้วไปเจอเสือ เด็กๆจะเห็นตรงกรงนะคะเขาจะเขียนว่าห้ามเข้าใกล้นะคะเพราะว่าเสือเป็นสัตว์ที่ดุร้าย อาหารของมันก็คือเนื้อสัตว์นะคะที่อยู่ของมันก็คือในป่าหรือว่าตามสวนสัตว์ต่างๆนะคะ ค่ะมาสัตว์ป่าตัวอย่างชนิดสุดท้ายที่คุณครูเอามาให้เด็กๆดูนะคะนี่ก็คือ สิงโตนั่นเองสิงโตก็จัดเป็นสัตว์ประเภทเดียวกับเสือนะคะที่มีความดุร้ายนะคะ เขาจัดเป็นสัตว์ป่าเพราะว่าแหล่งที่อยู่อาศัยของเขาอยู่ในป่านะคะแล้วเขาก็ มีกินอาหารประเภทเนื้อสดเหมือนเสือเลยเก้งกวางกระต่ายอะไรก็แล้วแต่ที่เขาสามารถไล่ล่ามาได้ สิงโตก็จะกินอันนั้นเป็นอาหารนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสัปดาห์นี้เราเรียนกันในหน่วยสัตว์น่ารักนะคะสัตว์ของเราก็แบ่งออกไปได้หลายประเภทนะคะมีทั้งสัตว์เลี้ยง ที่แบ่งเป็น สัตว์กินเนื้อสัตว์ไว้กินเป็นอาหารแล้วก็สัตว์ไว้ดูเล่นนะคะแล้วก็สัตว์ป่าของคุณครูนะคะส่วนยังมีอีก 2-3 อย่างที่คุณครูยังไม่ได้เอามาให้เด็กๆดูนะคะก็คือจะมีอีกสัตว์น้ำสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้โรงเรียนเปิดเทอมได้เราก็จะมาเรียนกันใหม่นะคะสำหรับ คลิปวิดีโออันนี้ครูบุ๋มกับครูสุ มีให้เพียงเท่านี้แต่ยังไม่จบนะคะคุณครูมีนิทานเกี่ยวกับสัตว์มาฝากให้เด็กๆได้ดูไปดูกันเลยค่ะ